เจ็ดอาหารช่วยลดอาการปวดหลังสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่สนใจที่มีอาการปวดหลัง เรามีท่าบริหารให้ด้วยนะคะวันนี้ สำหรับเรื่องราวของอาการปวดหลังนะคะ ก็จะพบกันได้เยอะมากนะคะ ในกลุ่มของคนที่อาจจะออกกำลังกายหนัก หรือจากการยกของนะคะ ไม่ถูกท่า การนอนไม่ถูกท่า การเอี้ยวตัวไม่ถูกท่าเป็นได้หมดเลยนะคะ แต่เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง แล้วทำไมอาการปวดหลังแต่ละอย่างถึงบ่งบอกอาการที่ไม่เหมือนกัน จุดที่มีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ ก็ติดตามไปด้วยกันนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังมีอะไรบ้าง ก็ที่นอนอาจจะแข็งเกินหรือนิ่มเกินไป ไม่ถูกต้องตามสรีระหรือมีรอยบุบตามตัวนะคะ ยกของหนักถือของหนัก ก้มยกของผิดวิธี การสูบบุหรี่นะคะ ก็เป็นสาเหตุนะคะทำให้ปวดหลังนะคะ เพราะว่าปอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ภาวะกระดูกพรุนหรือบางเกินไปนะคะ ภาวะอ้วนหรือน้ำหนักตัวที่มากเกินไป ส่งผลให้หมอนรองกระดูกหรือสันหลังเนี่ยและก้นกบรับภาระ หรือรับน้ำหนักมากกว่าจุดอื่นนะคะ อาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะ นั่งทำงานนานๆ หรือท่าทางในการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะคะ นี่ก็คือกลุ่มสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังนะคะ อาการปวดหลังสัญญาณนี้บอกถึงอะไรได้บ้าง อาการปวดหลังจากการยกของหนัก กล้ามเนื้อจะเกิดการอักเสบ กระดูกหรือหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยจะเคลื่อน ปวดแนวกระดูกกลางหลัง มีปัญหาที่หมอนรองกระดูกสันหลัง หรือข้อต่อบริเวณกระดูกสันหลัง ปวดหลังเยื้องออกมาด้านข้างนะคะ กล้ามเนื้อหลังอาจมีความผิดปกติเกิดขึ้น ปวดร่วมกับมีอาการชาหรืออ่อนแรง ระบบประสาท เส้นประสาทอาจจะผิดปกติได้นะคะ ปวดร้าวเหมือนไฟฟ้าช็อต อันนี้เส้นประสาทมีปัญหาแน่นอนอาจถูกกดเบียดนะคะ ปวดหลังแบบล้าๆเมื่อยๆอาจเกิดจากกล้ามเนื้อมีปัญหานะคะ ก็อาจจะขาดสารอาหารหรือสมดุลเกลือแร่ได้นะคะ อาการปวดหลังเกิดจากอะไรในความเป็นจริงแล้ว การเกิดอาการปวดหลังแต่ละส่วนเนี่ยอาจจะมีส่วนสาเหตุที่เกิดเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ดังนี้นะคะ อาการปวดหลังส่วนบน อาการปวดหลังส่วนบนเนี่ยเป็นอาการที่มาจากพฤติกรรมการสะพายหรือแบกของหนักๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นในกลุ่มนักเรียนนะคะ หรือก้มหน้าเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆนะคะ ปวดหลังส่วนล่างนะคะ อาจมีสาเหตุมาจากการนั่งหรือยืนนานๆ รวมไปถึงการที่บุคคลเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปนะคะทำให้เกิดอาการที่กระดูกหลังส่วนล่างเนี่ยรองรับน้ำหนักมากเวลาเราก้มเราลุกเรานั่งนะคะ เกิดการ ดึงเกิดการรั้งมากขึ้นนะคะ ปวดหลังด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายส่วนบนมีสาเหตุมาจากเส้นประสาทได้ หรืออาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อหรือการไม่สบายนะคะ มีไข้ไอทำให้ปวดหลังด้านซ้ายได้เช่นกัน ถ้าปวดหลังด้านซ้ายล่างมักจะมาจากการที่เรายืนหรือนั่งนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ ถ้ายืนหรือท่านั่งเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญในการทำให้มีอาการปวด บางทีเรานั่งทำงานนานๆยืนนานๆนะคะ ในบางรายมีอาการปวดหลังเนื่องจากความเสื่อมที่เกิดขึ้นตามอายุ แม้แต่ขณะที่อยู่ในช่วงการตั้งครรภ์ก็ปวดหลังอยู่แล้ว นะคะ หรือเป็นโรคอ้วนก็สามารถปวดหลังได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีอาการปวดหลังด้านขวา ปวดหลังด้านขวาบนสาเหตุมาจากนั่งทำงานเป็นเวลานานๆนะคะ อาจจะเป็นโรคตับก็ได้นะคะ ที่มีความเจ็บป่วยบริเวณอวัยวะ หรือมีซีสต์ในรังไข่ หรือมีนิ่วในไต หรือปอดมีความผิดปกติเป็นได้หมดนะคะ อาการปวดหลังนะคะ บางคนก็ ในส่วนของปวดหลังด้านขวาล่างบางรายมีปัญหานะคะ ช่วงเอวเนี่ยก้มไม่ได้เลยนะคะ สาเหตุมาจากการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมากจนเกินไป การทำกิจกรรมที่ไม่ถูกสรีระ หรือท่าทางที่ไม่เหมาะสม การอยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์หรือมีภาวะน้ำหนักเกิน หรือกัดหรืออาจจะเกิดจากความผิดปกติต่างๆในร่างกาย เช่นหมอนรองกระดูกเนี่ยเคลื่อนไปทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกเสื่อมหรือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ก็จะมีปวดหลังด้านขวาได้ตลอดนะคะ ต่อมาปวดหลังจากการยกของหนัก ถ้าคุณรู้สึกปวดหลังหลังจากที่ยกของหนักมาเป็นไปได้ว่าอาการปวดหลังนั้นจะทำให้ เกิดจากการที่กล้ามเนื้ออักเสบจากการยกของหนักมากเกินไปนะคะ หากมีอาการปวดอักเสบควรหยุดพักการใช้งานบริเวณนั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาการปวดหลังเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็มักพบในกลุ่มผู้สูงวัยที่มีความเสื่อมต่างๆทั่วร่างกายอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญวัยผู้ใหญ่ที่มีการทำงานที่หนักหน่วงอาจจะใช้ร่างกายหนักเกินไป หรือในกลุ่มอาชีพที่เสี่ยงต่อความเจ็บปวดนะคะ และเสี่ยงต่อการปวดหลังได้ก็กลุ่มพนักงานออฟฟิศ ฟรีแลนซ์กราฟิกนะคะ นักกีฬายกน้ำหนัก ผู้ใช้แรงงาน สตันท์แมน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาการปวดหลังพบพฤติกรรมเสี่ยงและในใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันดังนี้ พฤติกรรมการนั่งการเดินการยืนหรือการนอนที่ไม่เหมาะสม กลุ่มคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะปวดหลังได้ง่ายนะคะ บุคคลที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไป บุคคลที่มีบุคลิกภาพหรือหลังค่อม การใช้วิธียกของหนักคนเดียวนะคะ ไม่ได้ให้เพื่อนช่วยแต่มันของมันหนักมากอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องควร เรียกเพื่อนช่วยไม่งั้นเราเกิดความเสี่ยงที่จะปวดหลังแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการเล่นกีฬาผิดท่า การเกิดอุบัติเหตุที่มีผลกระทบต่อหลังนะคะ หรือมีปัญหาด้านสุขภาพ โรคทางกายที่มีผลต่อบริเวณหลัง การนอนผิดท่าก็ทำให้ปวดหลังเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในชีวิตประจำวันเราทั้งหมด แสดงว่าแผ่นหลังเรานี่กระทบกระเทือนง่ายมากนะคะ การปวดหลังที่ระบุตำแหน่งไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ แต่ว่าจะพูดเป็นประเด็นไว้ให้เพื่อศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่าปวดตรงไหน แต่ปวดกล้ามเนื้อหลังอักเสบปวดไปทั่วหมดเลยนะคะ แล้วก็ปวดมากนะคะ อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนบริเวณหลังนะคะ อาการสังเกตนะคะ ที่เราพบว่าปวดหลังเฉียบพลันไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะคะ ปวดมากจนกระดูกหลังแอนตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าปวดหลังเรื้อรังนะคะ อาจสัมพันธ์กับกลุ่มโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ที่มาจากสาเหตุการนั่งทำงานในท่าที่ไม่เหมาะสมต่อเนื่องยาวนานทำให้กล้ามเนื้อเกิดการอักเสบ แล้วก็เกร็งตัวจนมีอาการปวดคอปวดหลังเรื้อรังนะคะ อันนี้กลุ่มออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมีพูดไว้อยู่นะคะ เราก็กลับไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ปวดหลังหายใจไม่สะดวก อ้าว น่ากลัวแล้วนะคะ อาจมีความสัมพันธ์กับภาวะปอดอักเสบ ปอดติดเชื้อกล้ามเนื้ออักเสบได้ หรือมีกระดูกอ่อนซี่โครงอักเสบเป็นต้นนะคะ ปวดหลังแล้วหายใจไม่สะดวกคืออาจจะเจ็บแป๊บแล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มปอดนั่นเองนะคะ ปวดหลังเหนือเอวนะคะ อาจจะมีความผิดปกติของโรคไต นิ่วในถุงน้ำดี เกิดการติดเชื้อบริเวณทางเดินปัสสาวะ หรืออาจจะมีบางรายที่ปวดท้องร่วมด้วย เช่นโรคสัมพันธ์กับกระเพาะมดลูกหรือรังไข่เป็นต้น นะคะ เราต้องช่วยกันสังเกตนะคะว่า อาการของเราเป็นอย่างไร แล้วถึงจะไปอธิบายคุณหมอทราบได้ถูกต้อง คราวนี้มาถึงวิธีแก้การปวดหลังค่ะ ก็อาจจะใช้แค่ครีมทาบรรเทาอาการปวดถ้าปวดไม่เยอะ หรือรับประทานยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อยาแก้อักเสบนะคะ แก้อาการปวดหลังแบบง่ายๆนะคะ ก็คือใช้แผ่นแปะบรรเทาปวดก็ได้นะคะ ใช้การประคบเย็นช่วยในการลดการอักเสบหรืออาการบวมได้นะคะ แล้วก็ใช้อาการประคบร้อนนะคะ การลงไปแช่ในน้ำอุ่นก็ช่วยให้บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อได้เช่นกันนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่นั่งทำงานจนเกินไป หลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างหลังงอนะคะ หรือว่างดการแบกของหนักเกินกำลัง ใส่ส้นสูงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดหลังปวดน่องเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้มีความเหมาะสม เช่นเก้าอี้ที่ support สรีระนะคะ ระดับความสูงของโต๊ะและเก้าอี้ที่ใช้ทำงานก็มีส่วนสัมพันธ์กันเป็นต้นนะคะ เราต้องปรับทุกอย่างให้พอดีกับเราหมดนะคะ เหมือนนั่งขับรถนานๆเหมือนกันนะคะ หมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ หรือว่าตัวที่รองหัวข้างหลังก็ต้องปรับให้พอดีนะคะ ก็ให้อยู่สูงประมาณหู การรักษาการปวดหลังที่ถูกวิธีมีหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับระดับความปวดหลังของแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะมีระดับที่การฉีดยานะคะ ในบางรายนะคะ จะได้รับการพิจารณาให้ฉีดยาสเตียรอยด์บริเวณที่มีการอักเสบเรื้อรัง หรือเส้นประสาทที่มีการกดทับเกิดขึ้นเพื่อลดอาการปวดบวม การอักเสบที่เกิดขึ้นหากแพทย์ทำการประเมินวินิจฉัยแล้วพบว่ามีจุดน่าสงสัยที่อาจเป็นสาเหตุของการปวด ก็จะพิจารณาฉีดผสมระหว่างยาชากับสเตียรอยด์นะคะ ไปยังบริเวณข้อต่อหรือเส้นประสาทนั้นๆที่ทำให้ปวด นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นะคะ และต่อมาเป็นการรักษาแบบทำกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อลดอาการปวดหลัง อันนี้ก็ไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัด โดยนักกายภาพบำบัดจะทำการดูแลรักษารวมไปถึงการให้คำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อที่คุณจะได้สามารถนำวิธีต่างๆนะคะ ที่ฝึกสอนกลับไปดูแลตนเองที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นการรักษาของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ภาพ กายภาพแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันที่เจ็บป่วยนะคะ ดังนั้นต้องฟังนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่เขาจะเช็คอาการของเราก่อนให้คำแนะนำว่าท่าที่เหมาะสมของเราคืออะไรนะคะ การผ่าตัดจะเป็นวิธีการที่แพทย์นะคะ จะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ และผู้ที่ถูกพิจารณาเข้ารับการผ่าตัดก็คือรักษาด้วยการฉีดยาก็แล้ว กายภาพบำบัดก็แล้ว และวิธีอื่นๆก็ไม่ดีขึ้น นะคะ ทั้งยังมีอาการปวดมากขึ้น มีอาการปวดร้าวไปตามเส้นประสาท เริ่มมีอาการมึนชาหรืออ่อนแรงเป็นต้นนะคะ อันนี้คุณหมอก็ต้องพิจารณาก่อนว่าสาเหตุจากอะไรอ่าเรามาดูท่าบริหารกันอ่าเพื่อให้กล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้องแข็งแรง คือปกติเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะคะ ว่าเวลาเรายกของหนัก หรือเราอ่า ลุกนั่งก็ดีเนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ดังนั้นอัตราการลดความเจ็บปวด เราต้องบริหารกล้ามเนื้อทั้งสองให้กระชับ แล้วก็ให้แข็งแรงเพื่อจะช่วยลดหรือช่วยพยุงนะคะ การใช้กล้ามเนื้อทั้งสองด้าน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็ลดอาการเจ็บปวดได้นะคะ โดยแต่ละท่าให้ทำท่าละประมาณ ห้าถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบ และทำ สองถึงสาม รอบต่อวันนะคะ การบริหารแต่ละท่าเนี่ยถ้าปวดก็ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่ามันจะมีอาการเป็นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นท่าที่หนึ่งนะคะ ก็คือท่ายืดกล้ามเนื้อหลังก็นอนหงายหนุนหมอนธรรมดานะคะ ไม่ต้องยกศีรษะนะคะ ก็คือวางศีรษะเรียบนะคะ เอามือสอดใต้เข่าทั้งสองข้างดึงเข้ามาชิดอกนะคะ เกร็งค้างไว้ ห้าถึงสิบ วิแล้วค่อยๆเหยียดขาออกวางราบนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ท่าที่สองนะคะ ก็คือเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหลังนะคะ ก็เหมือนกับเรานอนว่ายน้ำบกนะคะ นอนคว่ำชูแขนเหนือศีรษะ ยกแขนและไหล่ข้างใดข้างหนึ่ง หรือสองข้างพร้อมกันให้พ้นพื้นนะคะ เหมือนซุปเปอร์แมนนะคะ ถ้ามองดูท่านี้ดีๆนะคะ ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ อ่า แล้วก็ยกแขนและไหล่ทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ ในท่านอนคว่ำนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นท่าเพิ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรงนะคะ ก็คือนอนหงายงอเข่าหนึ่งข้าง เหยียดขาอีกข้าง ยกขาข้างที่เหยียดขึ้นลงช้าๆนะคะ ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วสลับข้างทำเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าง่ายๆนะคะ มือต้องอยู่สองข้างแนบลำตัวนะคะ ท่าที่สี่เพิ่ม กำลังกล้ามเนื้อ แล้วก็แก้ก้นย้อยนะคะ ท่านี้ทำให้ ช่วงสะโพกเราสวยขึ้นนะคะ เขาเรียกนอนหงายนะคะ ชันเข่า แล้วก็ ชันเข่าสองข้างยกสะโพกให้พ้นพื้นนะคะแล้วก็ขมิบก้นค้างไว้เขมวท้องให้แบนที่สุด นะคะการขมิบก้นก็คือเหมือนเวลาเราปัสสาวะสุดนั่นเองนะคะก็ขมิบขึ้นมา แต่ว่าต้องเขมวท้องไว้ด้วยพยายามกดหลังส่วนเอวให้แบนติดพื้นให้มากที่สุดค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิแล้วค่อยๆผ่อนเกร็งหน้าท้องเป็นปกติแต่ยังชันเข่าอยู่นะคะท่าที่สี่ อันนี้ก้นกระชับแน่นอนนะคะ ท่าที่ห้าก็คือยืดกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะก็คือเรานอนหงายนั่นเองแต่ยกขาข้างหนึ่งไขว้ข้ามมาขาอีกข้างหนึ่งในลักษณะบิดนะคะแต่ว่าให้เป็นแนวตรงนะคะ แล้วก็อาจจะใช้มือเนี่ยดึงเข่าเข้ามาก็ได้นะคะกดเข่าที่ตั้งอยู่นั้นเข้ามาชิดพื้นโดยที่ต้องเกร็ง นะคะให้หัวไหล่ทั้งสองแนบชิดกับที่นอนอยู่ตลอดเวลาค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิแล้วทำสลับข้างทำเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นการบิดยืดตัวนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านข้างนั่นเองนะคะ ท่าที่หกนอนคว่ำหลังแอนนะคะก็คือดันตัวเองขึ้นให้หลังแอนนะคะเหมือนกับท่าวิดพื้นแต่เราต้องดันตัวเองขึ้นให้ข้อศอกขึ้นมาให้ตรงพยายามไม่ให้สะโพกลอยจากพื้นค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิแล้วกลับมาท่าเริ่มต้นนะคะ อ่าเจ็ดนะคะทั้งหมดอ่าก็ท่าบริหารเรานะคะก็ครบไปหมดแล้วนะคะคราวนี้ก็มาดูอาหารเจ็ดชนิดที่ช่วยลดอาการปวดหลังนะคะอาหารกลุ่มแรกนะคะเป็นกลุ่มปลาแซลมอนที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสูงนะคะเช่นกลุ่มโอเมก้าสามนะคะช่วยต่อต้านการอักเสบและทำให้การอักเสบของร่างกายลดลงนะคะ และที่สำคัญเราก็จะได้รับประทานยาต้านการอักเสบลดลงด้วยนะคะนอกจากปลาแซลมอนก็จะมีปลาทูปลาช่อนหรือปลาสวายแทนปลาแซลมอนได้ก็มีโอเมก้าโอเมก้าสูงนะคะไม่แตกต่างกันมากนัก ต่อมาเป็นกลุ่มผักคะน้าค่ะ รวมถึงผักโขมบรอกโคลีหรือผักสีเขียวด้วยนะคะก็มี สารที่ช่วยลดอาการอักเสบของกระดูกสันหลังได้เป็นอย่างดีนะคะกลุ่มที่นั่งนานปวดหลังนานๆนะคะก็จะช่วยลดอาการปวดหลังได้ถ้ากินผักเหล่านี้ต่อมาขิงเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ร้อนก็จริงแต่ลดการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะเพราะมีสารจิงเกอรอลนะคะซึ่งออกฤทธิ์คล้ายยาแอสไพรินนะคะที่ช่วยลดอาการเจ็บปวดนะคะแล้วก็ยังมีสารต้านการอักเสบอีกด้วยนะคะถ้าทานขิงเป็นประจำอาการปวดหลังก็ลดลงนะคะเพราะมันเหมือนกับ ไปเพิ่มการไหลเวียนโลหิตให้กับทางเดินอาหารด้วยพอ ระบายลมได้ดีเราก็รู้สึกเบาสบายไม่ทับกระดูกหลังมากนักนะคะคราวนี้มีถั่วนะคะถั่วชนิดต่างๆที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวถั่ว เหลืองถั่วแดงถั่วดำนะคะโดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนจากพืชกลุ่มนี้นะคะจะช่วยลดการอักเสบแถมยังช่วยฟื้นฟูนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ด้วยนะคะแล้วก็ลดอาการปวดหลังให้กับเราถ้านั่งนานๆก็พิจารณานะคะแนะนำรับประทานถั่วกินคู่ไปไปด้วยก็ดีนะคะ อะโวคาโดค่ะเป็นผลไม้ที่สุดยอดอยู่แล้วมีกรดไขมันกลุ่มโอเมก้าเก้านะคะโอเมก้าเก้าเนี่ยถ้าสามกับหกรวมกันก็ได้เก้าอยู่แล้วนะคะ ก็คือเราทานบริโภค กลุ่มนี้เข้าไปนะคะ จะช่วยลดกระบวนการอักเสบในร่างกายได้ดีนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันมะกอกน้ำมันงาที่มีโอเมก้าเก้าอยู่ค่อนข้างเยอะในผลอะโวคาโดนะคะ ก็เลือกบริโภคเพื่อลดอาการปวดหลัง อย่างที่หกก็คือโยเกิร์ตค่ะ มีแคลเซียมสูง เมื่อได้รับแคลเซียมในปริมาณที่พอเหมาะย่อมช่วยลดอาการปวดหลังได้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ปวดหลังจากโรคกระดูกพรุนนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นมที่สามารถดูดซึมได้เร็วนะคะ ในทางเดินอาหารนะคะ ต่อมาก็คืออัลมอนด์ อัลมอนด์เนี่ยเป็นเมล็ดธัญพืชที่มีปริมาณสารต้านการอักเสบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดหลังปวดเอวได้ดีมากนะคะ ก็ช่วยเสริมกระดูกแล้วก็ทำให้กระดูกแข็งแรงได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ อาหารที่เราไม่ควรทาน เราต้องรู้ว่าเมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นแล้ว เราอย่าไปให้อาหารบางจำพวกนี่มากระตุ้นการอักเสบให้เกิดมากขึ้นนะคะ ก็กลุ่มที่ แปรรูปทั้งหลายนะคะ อาหารแปรรูปเนื้อแดงแปรรูปทั้งหลาย แล้วก็กลุ่มขนมขบเคี้ยวน้ำอัดลม อาหารกระป๋องไส้กรอก อาหารสำเร็จรูป ข้าวขาว ขนมปังขาวนะคะ นมและโยเกิร์ตที่มีไขมันสูงนะคะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะ เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง หรือมีขนมที่มีน้ำตาลสูง อาหารกลุ่มทอด อาหารที่มีไขมันชนิดทรานนะคะ อาหารที่มีผงชูรสมาก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่เป็นยังไงคะ กลุ่มอาหารที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ก็กลุ่มอาหารที่ไม่ควรทานนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงนะคะ โดยเฉพาะ อาการปวดหลังที่เกิดจากสาเหตุของการ สิ่งแวดล้อมโดยรวม เช่นที่นอนบุบนะคะ ก็ควรเปลี่ยนที่นอนนะคะ แล้วก็เช็คที่นอนนิดนึงนะคะ แต่ปกติที่นอนเราเนี่ยมักจะมีสองด้านนะคะ ก็ลองลองเช็คดูว่าด้านที่บุ๋มลงไปน่ะ มันเป็นด้านที่เปลี่ยนได้ไหมนะคะ เปลี่ยนพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมา ก็จะช่วยทำให้ไม่ปวดหลังปวดเอวได้ง่ายเวลาเรานอนในที่นอนนะคะใหม่ แต่ถ้าไม่ไหวแล้วก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เถอะค่ะนะคะ เพราะว่าที่นอนเราเนี่ยจำเป็นจริงๆนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าการนอนหลับพักผ่อนที่หลับสนิท แต่ว่าสรีระท่าทางในการนอนก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ บางท่านมีปัญหาเรื่องกระดูกหลังคดโค้งงอ หมอก็ขอแนะนำนะคะว่า ให้หาหมอนเล็กๆ เหมือนหมอนเด็กอะค่ะ หมอนข้างเด็ก เอามาลองใต้เข่าก็ช่วยปรับกระดูกสันหลังให้ตรงมากขึ้น แล้วก็ลดอาการปวดบวมกดทับได้นะคะ แล้วก็ลดการลงน้ำหนักบริเวณก้นกบ อันนี้ก็ช่วยได้จริงๆนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่า เรื่องราวต่างๆของการปวดหลังนะคะ แล้วก็เจ็ดอาหารที่ช่วยลดอาการปวดหลังได้นะคะ ก็คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ารวบรวมข้อมูลและเนื้อหามาเพื่อจะ ช่วยทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาจากการนั่งทำงานนานๆนะคะ หรือทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ หรือกลุ่มพนักงานที่เกิดภาวะออฟฟิศซินโดรมบ่อยๆนะคะ และถ้า ติดตามกันได้นะคะ ก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดรวริศราดาวันนะคะ YouTube ก็เพจของ Hug Health and Herb นะคะ ส่วน ไลน์ แอดนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพื่อจะคุยกันสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพกับการใช้สมุนไพรนะคะ อ่าก็เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของกลุ่มแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ ของวัดคีรีวงศ์หมอปอเป็นสาขาที่ สิบสาม ที่จะดูแล ไลน์ แอดตัวนี้เองนะคะ ก็ติดตามสอบถามนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องราวข้อมูลต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่าคงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะกับทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ